លើសួរគេទៀតណ ទិញកាហ្វេតាមព្រឹក សួរគេថាបានត្រូវមានកូនងាផងទេ ថាមានហើយ គេកាប់ត្រូវ
មកស្រុកគេថា
ទេលើ
นั่นនោះស្រុកណា
វ៉ាដុំ
ស្រះក្រគូណាលុយ
หลังวัดอะ หลังวัดอะ
ដែលបានទួងធំមួយនេះ
ตรงไหนวะ
ក្នុងสวนปาล์มនោះ หลังวัดอะ
อ๋อ ที่เทหลังวัดนะ
โอ้ไม่ หลังวัด
ใช่บ่อ ไม่ใช่บ่อสวนปาล์มนั่นบ่
ติดกันนั่นแหละ ติดกันนั่นแหละ
ក្រុមน้ำเมง
เข้าไปตรงที่รถรอยจมอะ แล้วเลี้ยวขวาไปเลย
หมอตาลโดนบ่ จะเอเลยบ่
เอ รถ น่าถ่ายเมื่อกี้เราเด้งคุยเลย
ตัวเท่าไหน
เนาะ มันสอสอ พวกแน่เนาะ มนมนหลอมือตัวมนมนซอสกูเนาะ แต่กรึบนี้ไปធំ ไปធំជាង
ตัวสีขาวเลยบ่
ตัวสีขาวจั่วเลย ขาวเหมือนแป้งอะ
ครูป่าเมก
ตัวสีขาวเหมือนแป้งเนี่ย
เนี่ย ตัวเท่าเนี้ย ตัวขาวทั้งตัวเหมือนทาแป้งมาทั้งตัวนะหมอตาล ฮะ เหมือนทาแป้งมาทั้งตัวนะ
มันเป็นตัวสีขาวๆ เลย
<laughs>
ทำท่าทะลุทะเวียรถเนาะ ทำท่าเอ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ตุ๊กตามิชลินบ่
ធំជាង ធំជាងมิชลิน
ตัวใหญ่กว่าบ่ เท่ากระติกน้ำเนี่ย
พวกนี้อยากធំเนาะ พวกนี้ลูกกระโหลดใช่เนาะ ตามันอะ แล้วมันมองเราแบบ อยู่แบบไม่กระพริบตาไงเนี่ย มองค้างไงเนี่ย
เออ
เอ็งเบอร์ตัวเคยแล้วกระตระเนาะ นั่นจริงเรื่องจริงถะไปอย่างเนี่ย
ถะไปพี่จอด
ว่าปะทะทะลุเนาะรถเนี่ย
เอ้ย เบอร์แต่ฟลิปอัน ที่มารถแล้วรถเลยพลดหับโจ้เลย <laughs> รู้จักคำโจ้
อยู่ทางขาพอดีวะ
ดูเลย
อยู่ใกล้ขาพอดีเลย
รอขาก็พวงมาลัยอย่างงี้เนาะ แต่ยกไปมันติดเกียร์ติดพวงมาลัยก่อนแล้ว เองเบอร์เพลงตั้ง 70,000 ติดมาน้อง ใครเวียน ใครเวียนถะมันเตราเวทนะ อาจจะไม่เบอร์ตัวปัดวิด โอ้ โมรุงตุงนางลือแต่สเลงแต่น้อยนะ โกขนัง เองแต่หอบปลื้อเหยแล้วได้มือเคยนะ เอาปลื้อเหยนะหนู
แก่เช้าแล้วใช่ไหม
เช้าเลยว่ะ
แฟนจะน้อยตัวเอิดมือเนี่ย
ได้ไม่กล้าสลัง
ตะ
ตั้งเจ็ดมือเองจะนะ ตั้งเจ็ดมือแบบ
มันกระ
มองแบบตั้งใจมองไง
มองนี่แหละ
เออ
มือมูเองเจ๊ขนาดนี้แล้วมันกระเคลน เองเคยละตระคนเองเนี่ย เอาไม่ก็ไม่ชะงุกมือเองจีนะ
เห็นมาตะปะบานกีตะเลย
เอ้ย
เอาแล้วไปถาม
กันกระพงตึกตะเลยนะ
ไปถามแถวนั้นเขาว่าไงบ้าง ได้ถามเขาไหม
คือเดี๋ยวไม่บอนกอบงานประจำ บอนกันเนี่ย หมอนี่ไง หมอตำแยอะ
อ๋อ
เขาทำแท้งทำอะไรเขาเอาไปทิ้งตรงนั้นแหละ
อ๋อ ไปโดนที่เขากลบเด็กน้อยพอดี
ไม่ได้อยู่ให้ทับบ้านเรา
มันน่าจะเป็นที่โบราณอ่ะ
ที่เก่า
เออ เก่าแก่ตั้งแต่สมัยไหน สมัยไหน
จ้ะ ពីដើមมันមានหมอนะ กี่ก็
เออ ยังไม่มีโรงพยาบาลใช่ไหม ยังไม่ไปถึงโรงพยาบาลเนาะ เมื่อก่อนมันก็ยาก
คือจิกจมูกเรา
ไปพลิก สู้จมูก มันต้องมีคนงาฟังแบบนี้ไหน
เอาไปถามเขาอยู่ร้านค้านะ
ทุกที่เลย ใครๆ ก็บอกงั้นแหละ ใครมาเขาก็พูดบอกงั้น
แต่เคยเอ้ยเลย
แต่บ้านเบอร์ด้วย
บ้านเบอร์เลย เอ้ยเลย
บ้านเบอร์
ไปเพลงในตัวสู้สักไงเลยตัว
สู้ปกติทะเบียนเลยวะ
นี่สตา ตาอุ้ยนี่มันจะใส่กินมันตัวนี้ครับ บ้านเบอร์เลย ไอ้นี่
ไอ้นี่อยู่สอบอยู่ไหม ถ้าบอกสู้ปกติติดหน่อย กินกุนเมงรีน ไปดอ
เออ อันนี้ย้อนแก้เรียกว่าพึ่งไหม พึ่งไหมท้องนี่เอง
มวยในป่าห้องนี้จ้ะ
เอ้ย กี่เมียตะปีปรับแต่ดี ปรับใหญ่ปรับตาพอเด้อ ใช่จ้ะ
อ๋อ อ๋อ
ตะโมใหญ่ตา
มีแต่ตะโมกเลยนะ
มีแต่ตะโมกนี่
เออ นี่ย้อน
ใบก็เฮาเตอ
គេថាមកនេះប្រពន្ធប្រាប់
អញប៉ាមុនគីលើយ
ธรรมดาแหละ เราไปอยู่ต่างถิ่นย้ายไปเรื่อย เราก็ต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางเขาหน่อย
เริ่มกินมาได้แล้ว กินมาได้ลุกเซ็ง
อ๋อ เขาไม่ให้นอนตรงนี้
นี่นอนที่ใต้ใจในจอเอง ตะบุยายตากี่ อ๋อ มันมีน้ำตกแต่หมดเลย
เออ มันมีต้นตาลด้วยนี่ ไม่ได้ดอก เรามาทำงานเนาะ
เย้ กันเด่นนะ เราเป็นใหญ่เตอ
เออ
ตายเลยลูกอยู่อัง
ได้อะ
สรับ แล้วมาโมะ
อะไรแข่งสรับ
นกแสกอะ
มันอยู่ไหนอะ
ในรูนี่แหละ กลางคืนมันบินนอน ไปบินไปอยู่ตรงต้นน่ะ ยุ่มเลย แกรก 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 แบบนี้ <laughs> ตาดีเหมือนกันเลย
<laughs>
แสกเลย แสกไม่เจอเกลือ
เจออยู่ไหมเนาะ ฮะ อะ ปะกัวทวีอยู่ไหมบ่
แต่ยุคนี้ให้
อาตา
โจตรงเต็น
ยุ่มซัล เด็กตรา
มา มา ยุคนี้ให้โจตรงเต็น
นี่ เจ้ามาตาน โจรถเดียงแถวเนี่ย
อ๋อ นี่ข้างสมุทรเลยเนาะ
เออ โจเดียงแถวเนี่ยไปกัน ไอ้โน
ใครโดนเคาะบ้าง อู้ ไอ้นี่มันร้อนนะนี่น่ะ
ไม่ใช่
มึงอะร้อนนะแม็ก
แต่ตามันเอะจัดนะ โกะ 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 ไปดองนี่
អញដេកមើលទូរស័ព្ទណោះ ទឿនដេកលក់អើយណោះ
យល់រត់ខ្លួនណា យល់ខ្លួនណា បើយល់តែទៀត ក្លុកក្លុកទៀត យល់រត់ទៀត
<laughs> เอาแล้ว
ก็ដេកមើលคลิปឯងទៅថៃ អាដែលតាលឺបដាក់ចောက်ណយ ទឿនលក់អុយ
โอ้
អញថាបើយីមីសង្ស័យប៉ាន់មីជើងណោះ ហើយជួបចောက်លឺតែផាំង
<laughs> หมอตาล หมอตาลโดนอะไรบ้าง ไม่โดน ปลอด แต่โดนผีเด็กน้อยหลอก
เออ พอจะรู้เอ้ย ไอ้ចង់ถ่ายរូបយប់មកជួយមើលនេះ
បោ 6 គីឡូមកជិនទេនវា នេះនេះ
អូយ អូយ ដល់
นี่หายมาดะโดง <laughs> หุงข้าว หุงข้าว เอาแล้วกับข้าวอ่ะ ซื้อมาแล้วบ่
ถอด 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 ทำเงี้ยเป็นตลอด
เขาได้สลออะไรอะ อู้ เจ้าบ้านตึกนาเปรยะลูก น้ำในถังหมดแล้วมั้ง ในคลองก็ไม่มีน้ำเลยอ่ะ แห้งหมดอ่ะ
คลองนี่น้ำใส
อู้ ยับเลยอ่ะ
นี่มันเปล่าเลย เอา 6 โลเลย
แกว่าโปรลาบิวโบบานเนาะ
เอ้ย เจียวเอ้ย เจียวควาหา
มันซีเตตอนเลยรถมัน คือจะจออมเหมือนเนาะ แรงเลยบอกอะไร จะจออมรถ ทีนี้ตัวทำโยม
ไอ้ทางหอนั่งมองหน่อยว่าจะไหน
นี่ครับ สมาชิกทีมงานก็ประมาณนี้ครับ สอง สี่ หก ครับ นี่ก็มือปืนหมอตาลครับนี่ ติดงอมแงมเลย ไปไหนก็ไปด้วย
อยู่ตรงไหนก็เป็นอย่างนั้นแหละ ตรงนี้แหละ
ฮะ
อยู่ตรงไหนก็ต้องมีแบบนี้
<laughs> อยู่นี่ ไปไหนก็วิ่งหาแต่หมอตาลเลย มือปืนหมอตาลเนี่ย ต้องให้วิชาแล้ว โอ้ นี่ก็เป็น ตาสุกแล้วมั้ง จันนะเด้ง
รถไถเลยโจ้ไปตรอย มันมาตรงกระดองงานคือตัว มันมาเที่ยวไทยกระดองงาน สู้รถจอดโดนอยู่
ฉลาด
รถมาเลย
หุงข้าวครับ หุงข้าว โอ้ โอ้ นี่ไง กบ กบ ช่วยหอยมาดะดง
ไม่กลัว มือจงมาเถอะข้าวไก่ย่างก่อน
รถไหนไกล ไอ้แม็กอะ เอ้ย แม็ก มึงเสร็จเลยทีนี้ ขับคนเดียวแต่เขามองเห็นสองคน เออ น่ะ
มันหมดเองเด้อ
เอา
เมื่อตำรวจตายกันเอา เฮ้ย มีอะไรในกระดานรถเอ้ย
เนี่ย ขนาดหมอตาลยังสงสัยอ่ะ มึงคิดดูแม็ก มึงคิดดู ผมยาวด้วย
เคยตามแม่มึงคุยฟังเอ็มเคยเนาะ ต้องจับอาเทวีกิโยกอเลย เออ เมื่อกี้นี้
ไอ้มันเรื่องมือเลย
เปิดประตูดูเลยบ่
นั่นแหละ เปิดประตูดูเลยว่าอยู่ในเก็บมอง
เจอไหม
ไม่เจอ
มึงเสร็จเลยแม็กมึง
เพราะว่าจะโทรไปถามเจ้าของจานมึงว่าเคยชนมาไหม
เอาจานมาหนึ่ง
เคยชนหมา
วันพระนอนไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ สวดมนต์วะ
นอนไม่ได้หรอกครับ
เตะมัน ไอ้เซนมันจมตีกรมเลย แต่ทำประตู กูรู้มันจมมันตีกรม
เคาะประตูมึงด้วยปะ
กูกูเลย
อุ้ย แม่งขี้โม้ มันร้อน
นี่คือจับดำนะ
อะไรอยู่กระดามหมดเลย
จับบ้านตราเด้อยู่มันได้
กระดำ นี่อยู่ตู้
นี่งู
เงือบเอ้ย
ครับ
กระดำทะเล
เออ นี่
ไอ้กาย ไอ้กายปล่อยมันไป
ตายแล้ว
ให้แม็กเอาไปเลี้ยงหน้ารถจะได้มีเพื่อน ให้แม็กเอาไปเลี้ยงหน้ารถจะได้มีเพื่อน
ดังครับคุณล้น เอาเลย
ที่ถ้าวัดนาว่าไหม ไอ้บ้านนู้น ถ้านุบุรีรัมย์เอง อำเภอโคนชัย วัดป่าตราด
โอ้ย
เราติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ